วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ คือเย็นนี้แหละครับ คืนนี้นะครับ น้องออโต้ จะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีเดียวกันกับพี่เบียร์พร้อมพงษ์ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ที่นครพนมนะครับอำเภอศรีสงครามนะครับ เจอกันเมื่อแลงพี่น้อง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พี่เบียร์พร้อมพงษ์วันนี้เรามีโต้พร้อมพังนะครับอ่าจะได้ร้องเวทีเดียวกันกับพี่เบียร์นะ เจอกันศรีสงครามนะครับ พี่น้องชาวนครพนมเด้อไปกำลังแรงใจให้กับทีมงานประธานฮ่างนะครับพันคายเล็กกอดนะครับปอบดำก็ไปนะ เย็นนี้ประธานฮ่างบาสบีเอ็นน้องออโต้นะครับคอนเสิร์ตศรีโคตรตะบองเต็มรูปแบบ เจอกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะดูแลให้อย่างดี
ยายเพิ่นให้เด้อยายเพิ่น ระวังรถเด้อยายขยับมาบ้านครับ